เออ สวัสดีค่ะทุกคนพบช่องพี่นา Channel นะคะ ตอนนี้เราก็จะไปช่วยคุณมามีนะคะไล่ควายแต่เรารู้สึกว่าคุณแม่น่าจะไล่เข้าคอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เพราะว่าเราไม่เห็นวี่แววเลย แม่บอกว่าให้มาช่วยไล่ควาย ฝนก็ตก น่าจะไล่เข้าคอกแล้ว ตอนนี้น่าจะโดนด่าไปแล้วฝนก็ตกนะคะคุณแม่ อ่า เสียงเบรกเป็นไรแบบนี้ตัว เสียงแบบควายหนีอ่ะ ถึงแล้ว
น้ำตาลเลยเยอะ
ต้องใส่ด้วยเหรอ
ฮะ
ต้องใส่ด้วยเหรอ
ถ้ามันเหลือเยอะไม่ต้องใส่หรอกเนี่ยเวียเวียเวียเสมอเคลียร์ก็ซอยการน้ำตาล
มาเลยเปิ้ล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  มาเลย
รถอย่างหน้ากระนาดเราแน่รถดาวกรอยนะ
โอ้ยเนี่ยถ้ามันมีหอยนานะเธอมันจะแบบ ถ้าฝนแบบนี้เนาะแล้วมันมีหอยอ่ะเออ คือแบบอืมสนุกมากเลยฉันจะบอกให้ตอนเด็กน้อยหอยเยอะมากหอยนาคือแบบเนี้ยเก็บตามร่องอย่างเงี้ยอยู่ตรงเนี้ยอืม อร่อยเอามาต้มแล้วลวกน้ำจิ้มกินนะคะ อยากกินหอยนา หรือหอยโข่งเขาเอิ่นอีหยังวะ หวัดดี ทำไมต้องวิ่งหนีเราด้วยล่ะเธอ
เดี๋ยวเราเป็นเป็นโนของโจอาการที่จะว่าที่อาการที่จะออก ใจที่จะออกใจที่มัน
เดี๋ยว อืม อะไรก็ไม่รู้ สวัสดีครับ จำ พอเมนกันยายปรำทันเองค่ะ หาให้จุยให้มันตะจุยแม่ให้ในก็ไม่เต้ห้าเมื่อพอ
คอยเธอเหรอ
กินมะม่วง
แล้วให้ช้างขุดน้ำมันเสร็จหรือยัง
ไม่รู้เหมือนกันไปไหนแล้วก็ไม่รู้ เสร็จแล้วไอ้เต้าควายของเราเดี๋ยวเราขอเซตกล้องก่อนนิดหนึ่งนะคะทุกคนหนึ่งสอง ปึ๊บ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  อ่าตัดแล้ว หวัดดี แง่ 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 ว่าไงแง่ เดินทำหน้าตา แง่ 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 มันเดินไปแล้วเดินไปแล้ว แง่ งงงงงง งง นี่ไงพ่อมาเร็ว มาทำไมอ่ะ
อ๋อนี่ก็ตามคุยได้ไหว
เฮ้ย
อันนี้สมาโมไปไหน
เนี่ยนายอยู่มอยดิ
อย่าง
นาย
อ๋อมีอะไรจบ
แม่ต้องใส่กากน้ำตาลไหม อันไหนวะอันนี้เมื่อแล้วไหม นี่นะคะ กากน้ำตาล มือเดียวพอหนักเหมือนกันนะเนี่ย
มันเสียโทรศัพท์อะ
เลี่ยปุ๊บ เอามาแล้วก็ล้างน้ำล้างล้างแล้วก็เช็ดเช็ด หาเรื่องไง จิ๊ดจิ๊ดตาเหมือนช็อกโกแลตเลย ช็อกโกแลต กินไปนะลูกนะ อืมช็อกโกแลต ราดเหมือนช็อกโกแลตนะคะทุกคน คิดว่าเป็นช็อกโกแลต โรยเข้าไปจ้ะ โรยหน้า อืม อืม อร่อย อร่อยทุกคน ไปไหน
ฮะ
ไปไหน
ซื้อเบียร์ให้ผัว ทำอะไร
ช่วยไม่ไล่ควายเข้าคอก
ได้บอ
ใช่ มา มาตอนจบแล้วมาตอนจบแล้วนะ มา
อะไรนะ
มาตอนแม่ไล่ควายเสร็จแล้วนะช่วยแม่ไล่ควายเข้าคอก
ดีจ้ะล่ะ
อืม
เฮ้ย
ลูกกตัญญู
ลูก
อ่ะอ่ะอ่ะ
อาอาอาตันยู ลูกอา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 ตันยู
ไปซื้อเบียร์ที่ไหน
ซื้อไปสาธิต ทำแล้ว
วางข้าวแล้วบอโบ
เต๋ แม่ก็เอาข้าวไปอันนี้เฉยๆไปเอ่อครัวอันไหนที่มันไม่ดอ
ไปทำอะไร อ๋อมีไอ้ที่ไม่โดนเลยบอ
มี
นะจ๊ะ
แกเอาไปตั้งกระสอบหนึ่งสองกระสอบอันนั้นอะไรน่ะ
อะไรนะสดาแจม
ฉีดตรงไหน
ฉีดข้างหลังควาย
ที่ ให้มันอะไรนะแค่มันมีกลิ่นไม่ให้ยุงมันเข้าใกล้นะนิดๆหน่อยๆทำเป็นพิธี เยอะๆไปเดี๋ยวมันตาย
อ๋อ
ไม่ให้แมงวัน
มันมียาพ่นอยู่ตัว
เดี๋ยวมันเป็นโรค
ยาพ่นไป
ไอ
ไอ้ที่
เนี่ย
ไอยาอะไรวะ คิดเด็กมาให้หนูพ่น
เจโบขับรถผ่านเราก็เรียกเจโบ
ไอ้นี่ละมัน อะไรปกติก็ไม่ฉีดหรอก
พ่อไปไหนอ่ะ
แม่อะไรกับข้าว แม่อะไรกับข้าว
แกงหน่อไม้
มาเขาแกงหน่อไม้
ใส่กะทิวะ
Yes อร่อยมากพ่อบอก
ใครบอกนะ
พ่อ พ่อชิมพ่อบอกว่าอร่อยกว่ารอบแรก
รอบแรกหนูไม่รู้ไง
รอบแรกบอกว่าไม่เกี่ยวเบอร์เลย ทำครั้งแรกเนาะไม่เคยทำอ่ะ
เออ
สูตร Google เนาะอันนี้แบบเออกะถูกแล้วว่าต้องใส่ขนาดไหนอะไรเงี้ย
ตอนนั้นอะไรอะไรอะไรอันนี้ ตอนนั้นอะไรหนัก
ตอนนั้นใส่นั่นใส่อะไรละ
พี่แกง
พริกแกงน้อยมันก็เลยแบบ มันก็
จงลงเจงเลงเออ
เออมันมันลงเลง
เออ
มันแล้วก็ใส่ชูรสเยอะ
เออ
<laughs> มัน
บอกว่าไม่ต้องใส่น้ำปลาแกงนะ
ไม่ได้ใส่น้ำปลาใส่เกลือ
ใส่เกลือแล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บใส่ผงชูรสแค่นั้นแหละ
ใส่แค่นั้นแหละ อร่อยเลย แอบใส่ปลาร้าด้วย <laughs> ทั้งๆที่ไม่ชอบกินปลาร้า
กินน้ำควาย
เออเห็นเขาโพสต์นะเขาของใครเดียว ควายใครเดียว
ไหน
เหมือนควายปะเหมือนควายเรามากเลย
ไม่เป็นไร
<laughs> ดีนะฉันมาดูที่คอกเอาไม่ใช่ควายฉัน
ฮะ
ควายไม่รู้ควายใครไปลุยข้าวก็แป๊ดฝั่งข้างหน้าเจอข้างนอก
เหมือนควายแม่มากจะบอกให้เหมือนว่า
ข้างนอกหรือข้างในวะ
ข้างนอก
อันนี้ยังไม่ได้บ้าน
ข้างนอก ข้างนอก
ฝั่งนู้น
โอ้เสื้อแปะเลยเป็น เดินไปแบบอย่างแกนะลิก
เออก็ฝนมาตกเนาะ
ปุปะปุปะเม็ดข้าวนู่นหอยแบบยับอ่ะข้าวที่เกิดขึ้นมาเป็นไง
บรรยากาศยามเย็น โป๊ะ
ไฟห่อเองไปไหน
เดินไปทุ่งนาแล้ว
เดินนะ เนี่ยเวลาถ้ามันกินอย่างนี้น่ะมันไม่แย่งกันอ่ะมันจะดูแบบ
เรียบร้อย
อืม มันดูเหมือนมันจะได้กินทุกตัวอย่างเงี้ย
เป็น ใช่
แต่มันไม่ใช่สิ ใน ไอตัวนั้นก็ขวิดไอตัวนู้นไอตัวนู้นก็ขวิดไอตัวนู้นไอตัวนู้นก็ขวิดไอตัวนี้
เราเราเอากระเป๋าอะ กระเป๋าไปเองมาใช้นะ
กระเป๋าทอง
มันจะได้ข้าวใช่ไหม
แล้วกระเป๋าตุดเย็บปะเนี่ย
<laughs>
วันนี้ใครเปิดกระเป๋าเหรอ
ลิขสิทธิ์
บ๊ายบายค่ะทุกคนคลิปนี้เราจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนฝากช่องพี่โบ Channel นะคะกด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 นะคะ
ชาแนลจะไหนสาวโบสายลุยโอ๊ย
พี่หนูนา Channel สาวโบสายลุยนะคะ อย่าลืมนะคะบ๊ายบายค่ะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายสิเจโบบ๊ายบาย
บายคำแล้วคำแล้ว